จริงๆแล้วจอยอ่ะบ่เคยแบบนี้เลยนะคะอาจารย์ก่อนที่จะมาทำเนี่ยจอยเป็นเจ้าของบริษัทคนนี้ค่ะเกษตรเชิงพาณิชย์นะคะอาจารย์ค่ะเขาบ่แม่นว่าเฮ็ดเลี้ยงกินไปมื้อๆซื่อๆบ่แม่นค่ะทำแบบพาณิชย์เลยใครว่าทำเกษตรไม่รวยบ่จริงค่ะอาจารย์จังไดก็รวยได้ <laughs> ถ้าเขาเฮ็ดถูกหลักนะคะ
โอ้เขากล้าขาย
ค่ะ
เรามี power ในการขาย
ใช่ใช่ค่ะ
เพราะว่าพี่น้องเกษตรกรของเราติดเรื่องนี้นะครับคุณจอย
ติดเรื่องการตลาดค่ะอาจารย์
คือให้เลี้ยงได้ แต่ว่าบ่ฮู้สิไปขายไส
แม่นค่ะอันนี้คือปัญหาของชุมชนเฮาเพราะว่าจอยเรียนจบด้านการตลาดโดยตรงเลยค่ะจอยก็เลยเอามา adapt ใส่กันการทำเกษตรน่ะ มันก็ต้องมีการตลาดมันจึงสิไปรอด
สิกลับไปเฮ็ดบริษัทอีกบ่ครับนี่
บ่ค่ะอาจารย์ <laughs> ลงทุนกับบริษัทไปเป็น10
บ่ไปแล้วแม่นบ่ครับ
ล้านค่ะอาจารย์
<laughs> บ่เอาแล้วจังไดก็บ่กลับ
บ่เอาแล้วค่ะอาจารย์บ่เอาแล้วค่ะ สวัสดีค่ะละเลยาศรีเมืองค่ะ ละเลยาศรีเมืองชื่อเล่นกะจอยค่ะที่การเฮ้าตอนนี้อยู่บ้านสงเปื่อยตำบลเสอเพออำเภอกุมภวาปีจังหวัดอุดรค่ะเริ่มแรกเลยคือจอยนี่บ่ได้ตั้งใจ จริงๆอ่ะอยากเห็นให้ลูกชายค่ะอยากเห็นให้ลูกชายแล้วที่นี่พอดีลูกชายไปสอบใน10ได้ ค่ะที่นี่เจ้าของก็ได้มาเฮ็ดเอาเอง ค่ะ
หม่องนี้เฮ็ดมาดนปานใดแล้วครับ
ตอนนี้นับจากมือขุดสาเลยกับประมาณปีก็4 เดือนค่ะอาจารย์ ค่ะ
พื้นที่ที่เฮาเฮ็ดนี่หลายปานใดครับ
มีแค่3 ไร่ค่ะอาจารย์ต้น ค่ะ
ลงทุนเทื่อแรกนี่หลายบ่
ลงทุนเทื่อแรกจริงๆแล้วเกษตรน่ะคนจะมองว่าบ่มีเงินแล้วเฮ็ดเกษตรบ่ได้จริงๆบ่ใช่ค่ะอาจารย์จะลงทุนเทื่อแรกคือ ลงนิดเดียวเองค่ะ แค่มาเฮ็ดกระต๊อบอยู่มาเฮ็ดกระต๊อบอยู่แล้วก็ มาเฮ็ดบ่อที่แรกก็บ่ได้แม่นบ่อปูนเด้ค่ะเป็นบ่อผ้าสแลนสีเขียวซื่อๆค่ะนั่นแหละก็คือเอาผ้าแยงมาเฮ็ดไหมค่ะ ก็เฮ็ดแล้วก็เฮาพอได้แล้วเฮาก็ค่อยขยายออกไปไหมคะอาจารย์ขายฮวกขายกบได้เฮาค่อยขยายเพิ่มเติมไปเรื่อยๆ ก็คือเอาเงินต่อยอดไปเรื่อยๆไหมคะ
บัดนี้คุณจอยเลี้ยงหยังไงครับในนี่
ตอนนี้จอยมีเลี้ยงกบค่ะอาจารย์เลี้ยงกบเลี้ยงปลานะคะปลาเนี่ยยังจอยมีสาใหญ่เนี่ยจอยก็จะเปิดเป็น fishing park เนาะค่ะก็เลี้ยงปลาไว้แล้วก็ซื้อปลาใหญ่มาลงพร้อม ก็ให้คนมาตกปลาศุกร์เสาร์อาทิตย์3มื้อต่ออาทิตย์เนาะค่ะ ก็มีปลาหลายชนิดค่ะอาจารย์ ปลาช่อนปลาดุกปลานิ่นปลาตะเพียน ค่ะปลายี่สกปลา เนี่ยค่ะนวลจันทร์พวกเนี้ยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นลูกอ๊อดของเฮาเนาะค่ะเอาไว้จะขายให้ตอนนี้ก็จะเป็นหนาไส้เบ็ดเนาะค่ะอาจารย์แล้วก็คนก็จะมาซื้อไปเลี้ยงใช่ไหมคะ ค่ะนั่นแหละ ซื้อแล้วก็เลี้ยงง่ายแล้วเอาไปขายใช้เอากลับขึ้นมาขายให้จอย ค่ะเอาซื้อฮวกจากเฮาไปเลี้ยงจัก5 มื้อหรือ7 มื้อ อย่างสูงก็บ่เกิน10 มื้อให้เอากลับมาขายตัวละบาท ค่ะเขาจะรับซื้อแบบสร้างงานสร้างอาชีพให้ชุมชนไหมคะอาจารย์ค่ะ
ฮวกตัวนี้นี่ขายให้เพิ่นตัวละจักบาทครับ
ฮวกนี่เขาขายกิโลนึงตอนนี้350ค่ะอาจารย์
ขายเป็นกิโล
ใช่ค่ะ350แต่คันเขาขายเป็นขีดเขาขายขีดละ40 บาทถ้าเป็นขีดก็จะได้ราคาค่ะอาจารย์ ค่ะถ้าเป็นขีดได้อันกำไรดีค่ะคนซื้อไปใส่เบ็ดมันก็ซื้อเท่าละขีด2ขีดนะคะอาจารย์กิโลนึงก็เวลาเพิ่นเลี้ยงเป็นโตแล้วมันก็จะได้ประมาณ700ถึง800โต ต่อกิโลค่ะอาจารย์ค่ะเวลาเอากลับมาขายเขาถามมันบ่กินกันถ้าเพิ่นดูแลดีๆมันก็จะได้กำไรประมาณครึ่งต่อครึ่งอะไหมคะแล้วจอยก็จะมา เฮ็ดกบเนื้อ ค่ะเอามาเฮ็ดกบเนื้อแล้วก็จะส่งตามร้านอาหารนะคะอาจารย์ร้านอาหารแน่แล้วก็ตลาดที่แบบว่าเพิ่นรับไปนั่งขายไหมคะอาจารย์ค่ะเพิ่นก็จะมารับอยู่ฟาร์มจอย ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นกบน้อยค่ะอาจารย์ กบน้อยอันนี้คือตัวละ1 บาทค่ะอาจารย์อันนี้อันคันเป็นกบน้อยจังซี่แล้วเขาขุนต่ออีกจัก10 มื้อค่ะอาจารย์ก็จะเป็นตัวละ2 บาท
ตัวละบาทนี่หมายความว่าเขาจะจำเป็นต้องกัดหางบ่หรือบ่จำเป็นต้องกัดหาง
เพิ่งกัดหางค่ะอาจารย์
เพิ่งกัดหาง
บางตัวก็บ่ทันได้กัดแม่นค่ะตัวละบาท
อ๋อกัดก็ได้บ่กัดก็ได้
แม่นค่ะ
ปนๆกันไปแม่นบ่ครับ
แม่นค่ะอาจารย์แม่นค่ะ เนี่ยค่ะอย่างตัวนี้เนาะเขาพัฒนาการเขาอาจจะช้ากว่าหมู่เขาก็ยังบ่ทันได้เป็นยังบ่ทันได้กัดหางใช่ไหมคะอาจารย์เลี้ยงกบเลี้ยงง่ายค่ะอาจารย์ง่ายกว่าแนวอื่นเลยค่ะระหว่างทางที่เราทำเกษตรเนาะอาจารย์เนาะ บางคนก็บอกว่า บ่มีเงินต่อเราเลี้ยงกบเลย กบนี่ขายง่ายที่สุดขายเร็วที่สุดค่ะอาจารย์ ค่ะเพราะว่าจอยลองแล้วจอยถึงได้บอกถูกค่ะระหว่างทางนี่เลี้ยงกบถ้าเขาปลูกต้นไม้ขายอาจารย์5 ปี 10 ปีจักสิได้ขายบ่ แม่นบ่คะอาจารย์แต่ว่าถ้าเราเลี้ยงกบไปด้วยเลี้ยงปลาไปด้วยเนี่ย แค่บ่กี่เดือนก็ได้ขายแล้วค่ะ เนี่ยยังกบพ่อพันธุ์แม่พันธุ์เนี่ยจอยก็มีจำหน่ายอยู่แล้วค่ะยังลูกกบเนี่ยผู้ใดอยากเอาไปเลี้ยงจอยก็มีขายอยู่แล้วฮวก ผู้ใดอยากเอาฮวกไปเลี้ยงจอยก็มีขายอยู่แล้ว ค่ะ กบตัวละ2 บาทเท่ากับจะใหญ่กว่ากันนิดนึงค่ะแต่ว่าอัตรารอดก็จะ80 70-80% ค่ะแต่ว่าถ้าเป็นฮวกเนี่ยอัตรารอดก็คืออัน 50-70% ค่ะเพราะว่ามันกินกันนะคะอาจารย์ยิ่งถ้าเราให้อาหารไม่ถูกหลักหรือว่าให้อาหาร ห่างระยะเวลาเนี่ยคือกบน้อยเนี่ยให้อาหารวันหนึ่งสัก6-7 เทื่อ หนึ่งใหญ่ไว้สองมากินกัน ค่ะถ้าเป็นฮวก
อาหารเฮาให้อาหารหยังครับ
ยังอาหารฮวกเนี่ยเขาเอาให้อาหารไฮเกรดเม็ดน้อยๆไหมคะอาจารย์ไฮเกรดถุงนึงกับ100 กว่าบาทค่ะ ให้จนว่ากบใหญ่พอละค่ะ ค่ะเพราะว่ามันบ่เปลืองให้ทีละหน่อย เราไม่ต้องไปหว่านจนเต็มบ่อ คือให้เขาทีละน้อยแต่ว่าให้เขาบ่อยๆ เขาจะได้กินแบบทุกตัวไหมคะอาจารย์
พอเป็นตัวละ2บาทเนี่ยอาหารก็เปลี่ยนบ่ครับ
อาหารนี่พอเป็นตัวละ2 บาทอาหารเขาก็จะเปลี่ยนมาเป็นอาหารกบเม็ดเล็ก ค่ะจากอาหารฮวกเราก็จะมาเป็นอาหารกบเม็ดเล็กถ้าลูกค้าคนใดที่เพิ่นบ่เคยเลี้ยงหรือว่าเพิ่นนี่จอยก็จะบอกเพิ่นแนะนำเพิ่นพอว่ากบเพิ่นจะได้ใหญ่ไวอย่างไหมคะ ค่ะบางคนก็จะได้เลี้ยงแบบถูกต้อง ค่ะอาจารย์ พอเฮาเลี้ยงเป็นกบน้อยแล้วเนาะค่ะถ้าเฮาขายบ่เบิดเนาะค่ะอาจารย์เฮาก็จะเอามาลงบ่อแบบเรียนแบบธรรมชาติ ก็จะปลูกผักบุ้งผักกันจองให้เพิ่นค่ะให้เพิ่นอยู่แบบนี้แหละค่ะอาจารย์เฮาล้อมรั้วแค่แบบง่ายๆแบบนี้ค่ะอาจารย์ทำเกษตรอย่าไปทำยาก มันเมื่อยเจ้าของแต่ทำแบบนี้มันสบาย
บัดนี้เลี้ยงดนปานใดครับจั่งได้ขายครับ
ค่ะ อันนี้2 เดือนก็ได้ขายแล้วค่ะอาจารย์
2 เดือนไปขายกิโลเท่าไหร่ครับ
2 เดือนตอนนี้ขายอยู่กิโลละ100ค่ะอาจารย์ จากหน้าฟาร์มแต่ว่าถ้าราคาส่งก็อีกราคาหนึ่งถ้า100 โลขึ้นหรือ10 โลขึ้นเราก็จะอีกราคาหนึ่งของเขาก็จะมี บ่อ พ่อพันธุ์แม่พันธุ์อยู่ทั้งเบิด3 บ่อค่ะตอนนี้ นี่ค่ะอาจารย์เขาก็จะอยู่แบบง่ายๆสิค่ะอาจารย์อาหารเขาก็จะ โรยไว้น้ำแบบนี้ เวลาเขาอยากขึ้นมากินเขาก็จะขึ้นมาไหมคะอาจารย์ ค่ะเขาจะเอาอาหารใส่ไว้น้ำสิเขาค่ะเขาก็จะขึ้นมากินของเขาเอง ยามมื้อเว้นนี่จะพางอยู่น้ำจอกน้ำแหนงสิไหมคะ ค่ะน้ำต้นไม้ แต่ยามมื้อคืนนี่อาจารย์จะเต็มนี่แล้วค่ะเขาจะขึ้นมานั่งแบบ เขาจะมีไฟอยู่หม่องนี้เนาะค่ะแมลงมาเขาจะมานั่งถ่ากินแมลงยามมื้อคืน ค่ะ เลี้ยงง่ายๆค่ะอาจารย์อันนี้ก็จะเป็นบ่อเพาะค่ะอาจารย์ เวลาเพาะเขาจะเพาะอยู่6 บ่อนี่ ค่ะเพาะเสร็จแล้วเขาก็จะเอาลูกฮวกขึ้นไปบริบาลทั้งเทิงค่ะเพราะว่าถ้าเฮาเฮ็ดบ่อเตี้ย ตัวที่มันบ่ผสมพันธุ์มันจะกระโดดออก ค่ะเขาก็เลยต้องเฮ็ดบ่อสูงๆค่ะอาจารย์ค่ะหลังจากเพาะลูกฮวก มันเบิดหนาลูกฮวกเสร็จเขาก็เอาปลาดุกมาเลี้ยงแล้วก็ปลาหมอมาเลี้ยงค่ะอาจารย์ เลี้ยงพอใหญ่จักหน่อยเขาก็เอาลงบ่อใหญ่เฮาค่ะเลี้ยงเป็นรุ่นเป็นรุ่นไปไหมคะอาจารย์
บัดนี้ก็ให้เขามาตกเบ็ด
แล้วก็ให้เขามาตกเบ็ดอาทิตย์นึง3 เทื่อ3 มื้อค่ะก็คือศุกร์เสาร์อาทิตย์ค่ะอาจารย์ ทำแบบ fishing park
ค่าตกเบ็ดนี่แพงบ่ครับ
เบ็ดละ200ค่ะเปิดตี 5บ่จำกัดเวลาเลยค่ะอาจารย์ระหว่างที่ลูกค้าเข้ามาเนี่ยแล้วเขาก็จะมีทั้งน้ำดื่มทั้งกาแฟบริการฟรีเกษตรเชิงพาณิชย์นะคะอาจารย์ค่ะเขาบ่แม่นว่าเฮ็ดเลี้ยงกินไปมื้อๆซื่อๆบ่แม่นค่ะทำแบบพาณิชย์เลยใครว่าทำเกษตรไม่รวยบ่จริงค่ะอาจารย์จังไดก็รวยได้ <laughs> ถ้าเขาเฮ็ดถูกหลักนะคะ
วันนี้คุณจอยมีหยังนะครับ
มีหอยค่ะอาจารย์ หอยเชอรี่สีทองหอยนี่ที่ มีแรงบันดาลใจอยากให้เลี้ยงเนาะค่ะเบิ่งคลิปของอาจารย์นั่นแหละ <laughs> ของอาจารย์ต้นเนี่ยค่ะเห็นแล้วโอ้ยพอดีจอย search เข้าไปใน Google เนาะไปเจออาจารย์ต้นทุ่งกุลาเนาะ ก็เลยโอ้เพิ่นเลี้ยงหอยจอยไปซื้อมาเลยค่ะซื้อมาเลี้ยง อันนี้ก็คือเป็นลูกที่เขาเอามา คัดออกมาจากที่เขาเพาะแล้วมาค่ะอาจารย์บ่เพาะเขาจะโยงเทิงเขาก็จะคัดออกมาไว้นี่อันนี้ก็หอยนุ่มสาวค่ะ
ซื้อมาที่แรกจักบาทครับพ่อแม่พันธุ์
คู่150 บาทค่ะอาจารย์
คู่150 บาท
เมนค่ะซื้อมา100คู่
ซื้อมา100คู่
<laughs> ค่ะอาจารย์ซื้อมา100คู่ที่แรกก็แบบ อยากเลี้ยงนะคะอาจารย์เห็นอาจารย์เลี้ยงแล้วคือจอยก็เป็นคนมักกินหอยคืออย่างอาจารย์นั่นแหละ
ครับผม
ค่ะทีนี้พอเห็นแล้วก็เลี้ยงแล้วมันสวยงามไหมคะอาจารย์ก็อยากแบ่งปัน อยากแบ่งปันให้หมู่แบบเอาไปเลี้ยงน้ำใช่ไหมคะ
บัดนี้มีพ่อแม่พันธุ์แบ่งปันขึ้นบ่ครับ
มีค่ะตอนนี้มีแล้ว <laughs> ตอนนี้ก็ขายได้หลายแล้วค่ะอาจารย์ตอนนี้คนที่มาเอาหอยไปเลี้ยงมาเอาพ่อพันธุ์แม่พันธุ์จากจอยนี่ประมาณ 30-40 คนแล้วคือกันค่ะ
เลี้ยงยากบ่ครับเชอรี่สีทอง
เชอรี่สีทองเลี้ยงยากไหมไม่ยากต้นทุนต่ำมากค่ะอาจารย์ ไม่เหมือนเลี้ยงกบเด้ คือเลี้ยงกบเขาจะมีต้นทุนเรื่องหัวอาหารแต่หอยเนี่ยเรามีแค่วัชพืช มีแค่วัชพืชหรือว่าถ้าเราจะให้อาหารเสริมเขาเราก็ให้แค่อาทิตย์ละครั้งหรือ2 ครั้งค่ะอาจารย์แต่อาหารกบเขานี่แหละโรยให้สักนิดนึงค่ะนั่นแหละก็แค่นี้เอง
ก็พอได้เสริมกันไป
แม่นค่ะ เราทำเกษตรเราต้องรู้เรื่อง พืชน้ำพร้อมสัตว์น้ำพร้อมไม่ยังแม่ค่ะนั่นแหละ จอกแหน่เนี่ยค่ะอาจารย์จอยก็หอบมาลงให้เพิ่น <laughs> ก็อาจารย์เป็นคนบอกนะจ๊ะ <laughs> นายโยโถ
บอกก็อยากให้บอกพี่น้องว่าน้ำ
นี่แหละค่ะแรงบันดาลใจก็คืออาจารย์ต้นเลี้ยงหอยน่ะนะ อันนี้ก็จะเป็นคอกเป็ดค่ะอาจารย์อันนี้ก็จะเลี้ยงเป็ดน้อยค่ะไปถ่ากินนี่แหละค่ะอาจารย์ทั้งนี้ก็จะเป็นเล้าไก่ค่ะอาจารย์ ทั้งข้างล่างนี่ก็จะเป็นหน้าเข่าค่ะอาจารย์
ในพื้นที่3 ไร่ถูกต้องไหมครับ
3 ไร่3 ไร่ค่ะอาจารย์แต่ว่าจอยเฮ็ดครบหมดเลยค่ะ
คุณจอย มีข้าวกิน
นี่ข้าวกินมีไก่มีปลาเป็นแหล่งอาหารเลยค่ะอาจารย์ <laughs> จอยไม่กระทบเรื่องโควิดเลยค่ะอาจารย์ อยู่ในนี่ได้ซื้อแค่ชูรสกับน้ำปลา
เพราะว่ามันมีต้นชูรส
<laughs> อันทำให้ต้นชูรส
มีอยู่ต้นขนาดเม็กซิกัน
<laughs> หน้าเขานี่เขาก็จะไปเฮ็ดเป็นคลองใส่ไก่ค่ะอาจารย์ล้อมไว้เลยค่ะ ล้อมหน้าไว้เบิดเลยเฮ็ดเป็นคลองใส่ไก่ เพื่อว่ากันหยังหนึ่งปลาออกมาจากบ่อข้างบนเขาก็จะมาอยู่บ่อข้างล่างเขาจะบ่ไปบางอื่นค่ะออกจากป่าเขาเขาก็จะออกมาอยู่นี่ออกจากนี่เขาก็จะมาอยู่ป่าเขาใช่ไหมคะเราทำแบบว่าป้องกันแบบธรรมชาตินำใช่ไหมคะอาจารย์ค่ะเขาอยู่ซ้ำนี่ก็กิน บ่เบิดหรอกค่ะผู้เดียว
ก่อนที่จะมาเฮ็ดเกษตรผมถามคุณจอยนะคุณจอยเฮ็ดอีหยังมาก่อนครับ
ค่ะ จริงๆแล้วจอยอ่ะบ่เคยแบบนี้เลยนะค่ะอาจารย์ก่อนที่จะมาทำเนี่ยจอยเป็นเจ้าของบริษัทมาเลยค่ะ
ป๊าด
<laughs> เปิดบริษัทเป็นของตัวเองทำแบบซิงเกิลไหมคะอาจารย์ซื้อมาขายไปซื้อมาขายไป
บริษัทเกี่ยวกับหยังครับบอกผมนะครับ
เกี่ยวกับอาหารเสริมค่ะอาจารย์ ค่ะ
ป๊าดเป็นเจ้าของบริษัท
แมนค่ะ <laughs> แต่ว่าที่หันเหมาทางนี่คือหนึ่งช่วงโควิดเนาะอาจารย์เนาะช่วงโควิดหนึ่งออกไปพบปะผู้คนก็ไม่ได้ คือจะงานบริษัทเก่าของจอยเนี่ย เวลาไปนำเสนอสินค้าจะต้องไปถึงบ้านลูกค้า ค่ะทีเนี้ยพอมันกระทบแบบนั้นจอยก็เลยว่าเราอยู่แบบเนี้ย เราก็อยู่ได้ แต่เราต้องอยู่ยังไงอยู่แบบทำยังไงเราจะทำแบบพาณิชย์ได้ นี่แหละจอยก็เลยเปิดรับลูกฟาร์ม ค่ะใครที่เลี้ยงกบแล้วไม่มีที่ขายเอามาขายจอย ค่ะเลี้ยงปลาแล้วบ่มีหม่องขายมาขายให้จอย เลี้ยงหอยแล้วบ่มีคนขายมาขายจอยจะเป็นแม่ค้าคนกลางซื้อค่ะ
โอ้เฮากล้าขาย
ค่ะ
เรามี power ในการขาย
ใช่ใช่ค่ะ
เพราะว่าพี่น้องเกษตรกรของเราติดเรื่องนี้นะครับคุณจอย
ติดเรื่องการตลาดค่ะอาจารย์
คือให้เลี้ยงได้แต่ว่าบ่ฮู้สิไปขายไส
แม่นแม่นค่ะอันนี้คือปัญหาของชุมชนเฮาค่ะของ
คุณจอยก็เลยมาเป็นฟั่นเฟืองเล็กๆเพื่อเติมเต็มจุดนี้ให้เกษตรกร
ค่ะ ใช่ค่ะใช่ค่ะ ค่ะ
สุดยอดมากครับคุณจอยครับ
ค่ะค่ะอาจารย์ แต่ว่าปีหน้านี่จอยจะบ่ปลูกข้าวได้ค่ะอาจารย์ ปีหน้าจอยจะเฮ็ดเป็นฟาร์มฮวกทั้งเบิดเลยค่ะ เพราะว่ารู้แล้วว่าฮวกเฮ็ดเท่าไหร่ก็บ่พอขายไหมคะอาจารย์ ค่ะก็เลยจะเอาหน้าบางนี้เฮ็ดเป็น หน้าฮวกเกี่ยวข้าวออกนี่ก็จะให้คนงานเพิ่นขุดร่องหมดเลยค่ะขุดร่องแล้วก็เอาสแลนมาลงเลยเฮ็ดเป็นหน้าฮวกเลยค่ะแล้วเพาะเราจะเพาะทั้งปี เพาะนอกฤดูเพาะอิหยังพร้อมไหมคะอาจารย์ตอนนี้จอยก็วางโครงการไว้เนาะค่ะอาจารย์แบบ จะทำแบบฟาร์มสเตย์ จะเฮ็ดแบบเถียงนารอบๆนี่ไหมคะอาจารย์ ทำแบบ ที่พักสไตล์คนนอนนาค่ะคนไหนมาเที่ยวหรือว่ามาตกปลามาเซตเบ็ดหรือว่าอยากเขามาเที่ยวแล้วอยากพักค้างคืนจะก็จะมีแบบ ที่พักให้ สไตล์คนนอนนาไหมคะอาจารย์ เป็นหลังเป็นหลังเป็นหลังโครงการไว้ตอนนี้ที่เขียนแปลนไว้ก็มีประมาณ10หลัง ค่ะ รอบเลย
มานอนหน้าไซเบ็ด
เมียนค่ะนอนนาใส่เบ็ดแล้วก็จะมี ครัวเฮ็ดกับข้าวกินเอง
ครับ
ค่ะเฮ็ดแบบนั้นเลยถ้าทำไม่เป็นเราก็จะมีแม่บ้านให้
อยากว่าใส่เบ็ดปลาเบ็ดกบก็ว่ากันไป
แม่นค่ะอาจารย์
เอาคือสมัยตั้งแต่ขีดตั้งแต่เฮาเด็กน้อย
แม่นค่ะอาจารย์
โอ้ยสุดยอดเลยครับ
ค่ะเราจะทำแบบนั้นเพื่อว่า อยากให้คนเมืองมาสัมผัสบรรยากาศชาวบ้านแบบบ้านนอกบ้านนาเฮาไหมคะอาจารย์ค่ะ
เตาแก๊สบ่ต้องเอาไว้พ่นเด้อ
บ่ต้องค่ะ ค่ะอาจารย์เพราะว่าคนเมืองน่ะเขาเคยอยู่แต่ป่าปูนเนาะอาจารย์เนาะ
แม่นครับ
ให้เขามาสัมผัสป่าเขาเบิงมาสัมผัสบรรยากาศแบบบ้านๆเฮาลองเบิงว่า อยู่แล้วมันเป็นจังไดอากาศดีบ่หยังสิไหมคะอาจารย์
บางคนก็ ไปจาก ลูกเศร้าไห้เศร้าหน้าเฮานี่แหละไปได้ดิบได้ดีก็อยากกลับมาสัมผัส บรรยากาศชีวิตเก่าๆเนาะคุณจอยเนาะ
แม่นค่ะอาจารย์แม่นค่ะอย่างเช่นจอยน่ะจอยเองบ่เคยสัมผัสแบบนี้พอจอยมาอยู่แล้วจอยติดใจไหมคะอาจารย์จอยก็คิดว่าผู้อื่นก็ต้องเป็นคือจอย
สิกลับไปเฮ็ดบริษัทอีกบ่ครับนี่
บ่ค่ะอาจารย์ <laughs> ลงทุนกับบริษัทไปเป็น10
บ่ไปแล้วแม่นบ่ครับ
ล้านค่ะอาจารย์
<laughs> บ่เอาแล้วจังไดก็บ่กลับ
บ่เอาแล้วค่ะอาจารย์บ่เอาแล้วค่ะ ตอนนี้ก็คือมาอยู่แบบนี้แบบพอเพียงไหมคะอาจารย์
ครับอยู่จังซี่มันฟรีดอมกว่าเนาะครับ
แต่ แม่นค่ะอาจารย์จะแบบว่าจะคิดว่ามันยั่งยืนอาจารย์มันยั่งยืนยังจอยเปิดบริษัทเนาะลูกน้อง 30-40 คนเนี่ยมาเบิกสินค้าไปขายแต่ละวันเนี่ยถามว่าได้ทุนขึ้นบ่อาจารย์จะเจ๊งแต่2 ปีแรกแล้วค่ะหมายถึงว่า กำไรก็น้อยความรับผิดชอบก็สูง แต่พอเราอยู่แบบนี้ไม่มีความลับอะไรไม่มีอันนี้อะไรเลย มันง่ายค่ะอาจารย์ค่ะ ลงทุนก็น้อย บริษัทที่เปิดแบบลงทุนเป็น10 ล้าน ค่ะ
ตัวนี้คุณจอยเอาความรู้ด้านการตลาดที่มีมาเฮ็ดจุดนี้แม่นบ่ครับ
แม่นค่ะเพราะว่าจอยเรียนจบด้านการตลาดโดยตรงเลยค่ะจอยก็เลยเอามา adapt ใช้กันการทำเกษตรน่ะมันก็ต้องมีการตลาดมันถึงจะไปรอดเป็นบ่คะอาจารย์
แม่นครับ
ทีเนี้ยตอนเนี้ยจอยก็ว่าจอยมาถูกทางแล้วหนึ่งพ่อฮวกฮวกก็พ่อตั้ง 8-9 เดือน มันพักอยู่แค่2 เดือนเองอาจารย์ พักแค่หน้าหนาวมีแค่เดือน ธันวามกรา2 เดือน กุมภาแล้วก็เอามาเพาะอีกละ เราได้พักแค่2 เดือนระหว่าง2 เดือนที่เราพัก เราก็ขายไก่ขายปูขายปลาไปซะก่อนค่ะ นั่นแหละจอยเลยบอกว่าเฮ็ดเกษตรน่ะถ้าผู้ใด เฮ็ดเราตัน เฮ็ดแล้วบ่มีช่องทางที่จะขายมาหาจอยเลยค่ะเพราะว่าจอยจะเปิดอบรมฟรี อบรมให้ฟรีเพาะพันธุ์กบเนี่ยเพาะนอกฤดูค่ะอาจารย์ก็สอนฟรีค่ะอาจารย์ความรู้น่ะจอยได้มาจากไหนจอยเป็นคนศึกษาไหมค่ะอาจารย์จอยเบิ่งใน YouTube เน่เบิ่งผู้นั้นผู้นี้เน่ก็เอาความรู้หลายๆจากองค์กรเนี่ยค่ะมาร่วมกันก็เลยเฮ็ดเป็นค่ะอาจารย์เชื่อโลดว่าคันจอยเฮ็ดได้คนอื่นต้องเฮ็ดได้อาจารย์ <laughs> อาจารย์เห็นบ่ค่ะรูปเก่าๆของจอยก่อนที่จะมาทำจอยจะถ่ายรูปไว้ วันที่จะมาทำเกษตรน่ะถ่ายรูปเจ้าของไปซะก่อน กลับมาทำเกษตร1 ปีการเปลี่ยนแปลงของตัวเองเนี่ยมันแบบคนละขั้วเลยค่ะ <laughs> แต่ก็มีความสุขค่ะอาจารย์ ตื่นมากับมีคนมาปลุกเอาเงินให้แล้วค่ะเฮ็ดเกษตร ตี 5เขาก็มาเซ็ตเบ็ดเราศุกร์เสาร์อาทิตย์ไหมคะ ได้เงินทุกมื้อค่ะอาจารย์เฮ็ดเกษตรแบบ พอเพียงเนาะค่ะ ยังไก่ยังสิ จอยก็จะเหมาคอกมาแม่ค่ะอาจารย์บ่ได้เอามาตัวน้อยมาเลี้ยงเด้ ใครต้องการจะขายจะ ซื้อเหมาคอกมาเลยพอเหมาคอกมาปั๊บ จอยก็จะมาคัดไก่แม่สาวขาย โลละ100 บาท ค่ะวันหนึ่งก็ขาย10 ตัว 20 ตัวก็อยู่ได้ค่ะอาจารย์ ลูกค้ามาจากไสกับมาจากที่จอย โพสเฟซบุ๊กแน่แล้วก็ หมู่พวกที่เขามาซื้อแล้วเขาก็แนะนำกันต่อมาไหมคะอาจารย์ ค่ะ อันนี้ไก่คอกนี่ก็จะเหลือประมาณจัก50-60 โตแล้วค่ะอาจารย์ พอเบิดจอยก็จะเหมาคอกมา ปลูกทุกอย่างค่ะอาจารย์อยู่ในนี่
กล้วยอ้อยสอยปีมีหมด
มีหมดค่ะอาจารย์ ค่ะ อันนี้จอยก็กำลังจะเฮ็ดแบบมุมพักผ่อนไหมคะอาจารย์สำหรับหมู่พวกที่มาหาเนาะก็จะให้เพิ่นมาเฮ็ดเถียงนาบางนี้คนงานเพิ่นก็กำลังท่านได้ว่างไหมคะอาจารย์งานหลาย <laughs> ก็จะ ทั้งใต้นี่ก็จะเป็นเลี้ยงหอยสีทองค่ะอาจารย์ เลี้ยงปลาเลี้ยงหอยผสมกัน บางนี้ก็จะเฮ็ดเป็น หลังแรกบ้านโมเดลที่จะ เฮ็ด10 หลังรอบเนี่ยค่ะอาจารย์แต่ว่าจะทำตรงนี้เป็นหลังแรกก่อนอินทผลัมนี่จะลง40 ต้น40 ต้นนี่ก็จะซื้อมาต้นละ450 บาทค่ะอาจารย์แต่ว่ากลัวเพิ่นจะเป็นหมากเป็นผลมันก็ใส่เวลาเนาะค่ะอาจารย์เขาก็เลี้ยงปูเลี้ยงปลาเลี้ยง มะหอยขายเป็นน้ำทาง <laughs> ค่ะ บ่อนี่ก็จะเป็น บ่อ fishing park แล้วก็ เลี้ยงกุ้งไหมคะอาจารย์ กุ้งก้ามกราม ค่ะเพราะว่าจอยจะมี2ฟาร์มฟาร์มหนึ่งจอยจะอยู่ในเมืองค่ะอาจารย์ค่ะฟาร์มนั้นจอยจะมีลูกปลาจำหน่ายเบิด มีปลาน้ำจืดทุกชนิด ค่ะ ก็คือจอยขยายลูกฟาร์มไว้ประมาณ40ฟาร์มค่ะตอนนี้เพื่อที่เฮาจะให้เพิ่นเพาะเอาฮวกแล้วมาส่งเฮาเพราะว่าของเฮาเป็นตลาดเป็นแม่ค้าคนกลางค่ะอาจารย์เพราะว่าเฮาเฮ็ดเกษตรเชิงพาณิชย์เนาะเฮาก็เลยมาตั้ง เจ้าของนี่เป็นแม่ค้าคนกลางเพื่อที่จะรับซื้อ ของที่ชาวบ้านเพิ่นผลิตได้แล้วเอามาขายเฮาเดี๋ยวเฮาจะขายสู่ตลาดใหญ่เองจังซี่ไหมคะ
เฮามีลูกฟาร์ม
มีลูกฟาร์มทั้งหมด40ฟาร์ม
เท่ากับว่าคุณจอยดีดูแลการตลาดให้กับเกษตรกร
ถูกต้องค่ะถูกต้องค่ะอาจารย์คือ เรื่องการตลาดเนาะค่ะอาจารย์หนึ่งตอนนี้เฮาขายทั้งออนไลน์เนาะ เฮาก็โพสต์สินค้าเฮาเนี่ยยังเฮามีฮวกเนี่ยเฮาก็สิไปอัดคลิป แล้วก็โพสต์ในเฟซเฮาคือตอนนี้หลักๆเลยคือขายของออนไลน์ค่ะแล้วลูกค้าอยู่ทางไกลเขาพอเขามาซื้อแล้วเขาก็จะ เอิ้นหมู่เอิ้นพวกมาซื้อเองไหมคะอาจารย์มันเป็นการตลาดแบบเครือข่าย ค่ะปากต่อปากค่ะอาจารย์ ค่ะ
บัดนี้รายได้เป็นจั่งใดแหน่ครับ
จริงๆเกษตรผู้ใดว่าเฮ็ดเกษตรรวยบ่ได้บ่แม่นเด้ค่ะอาจารย์ คือตอนนี้อย่างไม่ได้เลยตั้งแต่ คือเขาขายฮวกขายอย่างนี้อย่างไม่ได้เลยคือ3 วันหมื่นได้อยู่แล้ว
30,000
ใช่ใช่ค่ะอาจารย์
ปาด
<laughs> พอได้อยู่ค่ะอาจารย์
รายได้ตัวนี้เฮาได้ตลอดปีบ่ครับ
คือจริงๆอ่ะเฮาเริ่มเพาะฮวกตั้งแต่เดือน กุมภากลางเดือนกุมภาค่ะอาจารย์จนถึงเดือนพฤศจิกา ค่ะก็คือตั้งแต่กุมภาจนถึงพฤศจิกาก็มีรายได้มาตลอดค่ะ
บัดนี้ท่านพี่น้องเกษตรกรของเฮาจะได้ความรู้นำคุณจอยแพงความรู้บ่ครับ
บ่แพงค่ะอาจารย์บ่แพงสำหรับคนที่พร้อมอยากเลี้ยงหรือว่ามีความอยากเลี้ยงแต่ว่าไม่เป็นเลยมาเรียนรู้กับจอยได้เลยฟรีทุกอย่างค่ะบ่มีหวงความรู้เลี้ยงแล้วไม่มีที่ขายเอามาขายจอยเลย เลี้ยงแล้วไม่มีที่ขายเอามาขายจอยเพราะว่าของจอยตลาดมันกว้างอยู่แล้วค่ะทุกวันนี้อาจารย์เชื่อไหมว่า เฮ็ดเท่าไรก็บ่พอขายค่ะฮวก ก่อนที่อาจารย์จะมาหาจอยเนี่ยจะไปรับฮวกที่สว่างแดนดินนู่นน่ะไปตั้งแต่ตี 4ค่ะอาจารย์ <laughs> เพราะที่ว่าฟาร์มเรามันมีไม่พอ
ไปรับมาจากลูกฟาร์ม
ค่ะ แม่นค่ะลูกฟาร์มเฮาบางเจ้ามาส่งเราไม่ได้เราก็ต้องไปรับเองบางเจ้ามาส่งได้ก็ดีไปแต่เรามีขายทุกวันค่ะ
บัดนี้ผมขอช่องทางการติดต่อให้พี่น้องเฮาหน่อยครับ
ช่องทางเนาะค่ะอาจารย์ก็มี ถ้าทาง Facebook อ่ะจอย QU นะคะจอย QU ก็คือทาง Facebook ถ้าทาง เบอร์โทรกะ 0810547985 ค่ะอาจารย์ ค่ะ
ครับผมสำหรับคลิปนี้ขอบคุณคุณจอยหลายๆครับสวัสดีครับ
ค่ะขอบคุณค่ะอาจารย์ต้นขอบคุณค่ะ